Garmin Forerunner 235 เครื่องนี้นะครับ ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟของทางร้านร็อคลีไบค์ให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของทางร้านนะครับ ก็เดี๋ยวทำการ เปลี่ยน แบตเตอรี่ ที่อยู่เครื่องนี้นะครับ ที่เสื่อมอายุการใช้งาน อันนี้มาก็พลังงานหมดเกลี้ยงนะครับ ก็ต่อสายชาร์จก็ติดปกตินะครับ ก็ชาร์จ แต่ก็พลังงานหมดเร็วนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่แล้วก็จะกลับมาใช้งาน ได้ยาวนานนะครับ เหมือน ปกตินะครับ มีเพียงแค่ว่าช่วง 100% ลงมาที่ 80% เนี่ยจะลดลงเร็วนะครับ แต่หลังจาก 80% แล้วก็จะลดลงช้า เหมือนปกตินะครับ นานมากนะครับ ถ้าบอร์ดปกติเนี่ย ถ้าไม่ได้จับ สัญญาณ GPS นะครับ เป็นโหมดนาฬิกาแล้วก็วัด อัตราการเต้นหัวใจ heart rate เฉยๆเนี่ย วันหนึ่งก็จะกินอยู่ประมาณ 5-6% เท่านั้นนะครับ ก็ตรงนี้ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็ เกิดค่าใช้จ่ายทันทีนะครับ เพราะเครื่องเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้ ก็เปิดแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เกิดค่าใช้จ่ายทันทีนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วก็ เคลียร์กันก่อนที่จะ ส่งมาเปลี่ยนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ